สวัสดีครับขณะนี้ผมก็เดินทางมาถึงวัดแล้วนะครับ โอ้โห เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับ อลังการมากนะครับตอนนี้ นะครับก็มีคนมาช่วยกันนะครับช่วยงานทางฝั่งนู้นด้วยครับ สวัสดีครับ ครับวันเสาร์นะครับ เตรียมสถานที่นะครับ จัดพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับนะฮะ ข้างบนนี้จะเป็นโรงทานแล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นเต็นท์รองรับ ผู้คนนะครับที่จะมาทำบุญพรุ่งนี้นะครับ
เสียดายนะมันไอ้นั่นแล้วแต่ว่ามันยังได้อยู่ มันมีรากอยู่นะ มันมีรากอยู่นะพระอาจารย์ เอาไปปักมุมอื่นนะ
ได้อีกต้นหนึ่งแล้วเนี่ยไม่เป็นไร
ไม่ได้เหรอ
ฝากินเอง
แต่ไปเก็บมาจากกองขยะแล้วเนี่ย
กาวไม่ดีเลย อืม
เนาะ
สูงมันสูงนะมันสูงอ่ะ
พอดีแหละ
สวยเลย แต่พวกที่เหลือเนี่ย
อันนี้เครื่องอะไรพี่
รากใหญ่
อาจารย์ อาจารย์
จัดการช่วยกันทำงาน ไม่เจอมา
หานานเลยใช่ไหม ห้องครัวอยู่ข้างในฮะ
อันนี้เป็นผู้เตรียมการใช่ไหมครับ กินก๋วยเตี๋ยวพวกนี้ครับ อันนี้ลองทานวัดนั่นเลย
ครับ โรงทานวัดฮะ
สุดยอดเลย
ยืนดึงป้ายหน่อยคนหนึ่ง
ครับตอนนี้ก็อยู่บรรยากาศนะครับลานจอดรถนะครับ
ประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้น
ครับ อยู่วัดไทยครับ
นี่นี่
ยังไม่น่าทัน ยังไม่น่า
โอ้ต้นนี้สวยนะโยมต้นกฐิน คณะไหนคุณโยม
จึงเพียงจ้า
ฮะ
จึงเพียง
กิมเพียง โอ้สาธุโยมยังไม่ถวายนะคุณโยมแบกเอาไว้ก่อน พระมหาตุงพระประจำวันเกิดวันนี้ก็ อนุโมทนานะคุณโยมตัวตึงอึกจังนะตัดไม้ไผ่มาถวายเนี่ยเกียร์นะ เจ็ดแปดอันนะตัดไม้ไผ่มาถวาย โมจะบูชาไหมหรือว่าจะไม่บูชาก็ไปยืมมาก่อนหนึ่งไตรมาถือด้วย เดี๋ยวขอขอผ้าไตรหนึ่งชุดผ้าไตรหนึ่งชุดนะตรงนี้ไว้ถ่ายรูป ไปบูชาตรงนู้นก่อนก็ได้ไป แล้วก็มามาถือผ้าไตรด้วยถ่ายรูปกฐินมันผ้าไตรด้วยจะได้อานิสงส์ มีไหมก็ได้มาไว้ตรงนี้ ไตรใหญ่เลยนะไตรใหญ่ยืมมาก่อน
ตลกไม้ไผ่
อ่าเรื่องบูชาโยมก็ไปบูชา
ไอ
โยมโยมก็ไปบูชานะ อาจจะบูชาเลยก็ได้แล้วแต่การตั้งขบวนแห่องค์กฐินนะตั้งขบวนแห่องค์กฐินลงมา ในส่วนของภาคเช้าเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะได้ร่วมกันตักบาตรพระสงฆ์แปดรูปด้วยกันนะตักบาตรพระสงฆ์แปดรูปด้วยกันเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนที่ประสงค์จะได้ตักบาตรมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองห่างบ้านห่างเมือง ตักบาตรประสงค์ที่จะตักบาตรพระสงฆ์ก็ให้เตรียมตัวไว้นะเตรียมตัวไว้ในส่วนของ
สวัสดีครับ
ทำบุญต่อยอดต้นกฐินสิบสองราศีตามปีเกิดตักบาตรพระประจำวันเกิดหรือว่าจะร่วมอนุโมทนากับชุดผ้าไตรครองก็อยู่ในเรือนะผ้าไตรครองที่จะได้สวด
ได้ยินป่ะแบงค์ทักอ่ะ
สวัสดีครับ
เธอดูรุ่นหนูนะ
โอ้สวัสดีไหม
มาทำบุญลงทานด้วยกันค่ะ ทุกคนที่วัดไทยชอนันค่ะทอดกฐินปีแรกค่ะ มามากัน
เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเอากล้องใหญ่มาถ่ายให้นะ
โอเคค่ะ ไปเอามาเร็วๆ
สวยๆเลย
ไปว่าเอาลายบักคิโม
<laughs>
น้ำหากันน้ำหาว่าสัน
สวัสดีนะฮะพี่น้องคนไทยทุกทุกท่านนะครับพุทธศาสนิกชนทุกท่านเลยนะครับ อ่าเราจะเดินประชาสัมพันธ์ตรงนี้กับโรงทานให้นะฮะทุกทุกท่านมีอาหารว่างด้วยนะครับโต๊ะนี้เป็นอาหารว่างนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่หาโต๊ะไม่เจอนะครับก็เดินหาเอาเองแล้วกันนะฮะโต๊ะไหนว่างก็ลงเลยตอนนี้เราอาหารว่างแล้วนะฮะ ก็ให้บุญสำเร็จนะฮะสำหรับทุกท่านเลยฮะทุกท่านที่มานะครับร่วมลงทานนะเดี๋ยว พระอาจารย์เจ้าอาวาสนะครับเดี๋ยว